ลืมตัวไอ้เหี้ย
หนึ่ง สอง กันไม่ได้
มันไปเอง
เอาเร็ว
เล่นบอลไม่ได้ใช้
เหี้ยมึงชนมืออะไรเงี้ย
ไอ้ยาสองรอบใช่ไหมเนี่ยที่เธอล่างนะ ห้ามเอานะ
สาม
มึงถ่ายรูปเต็ม สี่
ห้า
หก
เจ็ด แปด เก้า
10 11 เอ้า
12
13 14 15 16 17 18 19 20 21 สู้ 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 22 23 24 25 26 27 28 29 30 พลเป็นสองรอบ นับหนึ่งใหม่